สวัสดีค่ะนะคะมาเจอออมอีกแล้วนะ แล้วก็วันนี้ออมมีเขาเรียกว่าอะไรอะความมหัศจรรย์ของหญิงสาว <laughs> มาบอกต่อเพราะว่าออมแบบว่า เจอผลิตภัณฑ์หนึ่งนะคะ เดี๋ยวให้ดูกล่องก่อนปึ๊บเห็นหรือเปล่าไม่รู้อะ เป็น Pauly Q นะคะ เป็นคอลลาเจน Soy Plus นะคะ ซึ่งเอ่อชื่อมันก็บอกอยู่แล้วว่าคอลลาเจน Soy Plus ซึ่งเอ่อสารสกัดหลักก็คือผงจมูกถั่วเหลืองนะคะ เขาบอกว่าเขาบอกว่าการันตีมาว่า เราจะคืนความสาวภายใน เจ็ด วัน อืม ใครที่บอกว่าเฮ้ยกำลังร่วงโรยอยู่ในวัยกำลังร่วงโรยนะคะ ลองกินดูกับตัวนี้ กินง่ายเพราะว่านะคะเป็นเม็ดนะคะ ลองกินดูนะคะออมกินแล้วก็รู้สึกอย่างแรกเลยคือหน้าอกกระชับ เออ ก็ไม่รู้ทำไมเหมือนกันว่าหน้าอกกระชับ <laughs> ก็หน้าอกกระชับอะเออ ถ้าผู้หญิงเนี่ยหน้าอกกระชับก็รู้สึกดีแล้วใช่ปะเออ นอกจากนั้นยังไม่พอนะคะ เพราะว่าตัวนี้เขาบอกว่ามันเสริมเรื่องภายในด้วยทำให้ร่างกายนี่ฟิต เออ แต่ว่าคิดเอาเองว่าฟิตส่วนไหนนะคะ แล้วก็และอีกหนึ่งอย่างเฮ้ยคือออมชอบก็คือมันช่วยให้ผิวเราดูแบบ เปล่งปลั่ง นุ่ม ลื่น แบบไม่มีสาเหตุ <laughs> นะคะ แล้วก็จะช่วยเรื่องขับสารพิษภายในร่างกายด้วย หรือใครที่บอกว่าชอบเป็นตกขาวมีกลิ่น บอกว่าตัวนี้ช่วยได้ด้วยนะคะ แล้วก็ช่วยปรับสมดุล ในร่างกายของผู้หญิง ทำให้เอ่อเหมือนแบบ ร่างกายผู้หญิงเนี่ยเวลาแบบปกติแล้วเนี่ยหลายท่านอาจจะมีพวกตกขาวหรืออะไรอย่างเงี้ยเขาก็จะเข้าไปปรับสมดุลทำให้ขับสารพิษ แล้วก็พวกตกขาวเนี่ยมันมีกลิ่นอะไรนะมันหายไป เออออมว่ามันโอเคอะเออจริงๆออมก็เคยเป็นนะตกขาวมีกลิ่นอะไรเงี้ยอืมแต่ว่าแล้วกินตัวนี้คือชอบแบบอกอกแบบมันแน่นอะมันแบบชับ firm กระชับอะไรเงี้ยแบบบอกไม่ถูกนะคะ ก็ลองกินดูนะคะกับตัวนี้เลย Pauly Q กินง่ายมาก และอย่างที่เขาบอกเลยค่ะ เจ็ด วันคุณจะรู้สึกได้ว่าคุณกลับมาสาวอีกครั้งหนึ่งนะ กับความมหัศจรรย์ของเขาอ่ะมันเยอะมากอ่ะ ต้องลองเองจริงๆ confirm นะคะ แล้วก็ความสวยบอกต่อแบบนี้แน่นอนไม่พลาดนะ แล้วก็เจอกันใหม่นะจ๊ะ บ๊ายบายสาวๆ